สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลมาแล้วครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม Football Life ครับ เจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์1การติดตามหรือใครมีหลาย IP นะครับ หลายอีเมลก็ กดติดตามหลาย ๆ อันก็ได้นะครับ จะขอพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ฝากช่องน้อย ๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนลูกหนังทุกท่านด้วยด้วยกันอ่ะวันนี้มาคุยกันข่าวหงแดง แบบ เฉพาะเลยนะครับ นะ จะเรียกว่าข่าวก็ได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการรายงานข่าวนะ ถือว่าเรามาคุยกันตามภาษาคนรักฟุตบอล และโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ข่าวดีเริ่มทยอยออกมา วันนี้ก็มีข่าวดีเพิ่ม แล้วเราก็หวังว่าวันเสาร์วันพรุ่งนี้รวมถึงช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้เราจะมีข่าวดีมาแบบรัวๆ เอาแบบว่าไม่ต้องแบ่งใคร ใครมาขอแบ่งเราไม่แบ่ง สวัสดีคุณพี่เจ๊ป้อม แอบแซบบ้านทุ่งด้วยนะครับ นี่ก็เป็น แฟนหงแดงตัวยงนะครับ ใครผ่านไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมานก็แวะได้นะครับ ร้านแอบแซบบ้านทุ่งมีทั้งบริการที่ร้านรวมถึงนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ คุณพี่เจ๊ป้อมครับแน่น่ารักจริงๆ มาถึงก็โฆษณาให้แบบว่า <laughs> รัวๆ เอ้า เดี๋ยวมาคุยกันวันนี้ข่าวลิเวอร์พูลนะครับ เอาแบบว่า ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลอายุ 43 ปี เชียร์ฟุตบอลมา มีทั้งช่วงที่ผิดหวัง มีทั้งช่วงที่สมหวัง แต่ช่วงที่ผิดหวังเนี่ยมันยาวนานกว่าครับ คือตั้งแต่ยุค 90 มาจนถึงยุค 2000 มันก็ยังรู้สึกว่า ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ อย่างเช่น แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิสตันบูลเนี่ย มันก็รู้สึกว่า โอ้โห อะไรวะ มันเหมือนจะดีนะครับ แล้วก็ในยุคของราฟาเอลเบนิเตสก็พาลิเวอร์พูลได้แค่ที่ 2 ซึ่ง มันก็เป็นที่ 2 ที่แบบว่าแมนยูเขาลอยตัวไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร มาในยุคของโรเจอร์สเราก็คุยกันหลายครั้งว่าแค่เกือบจะได้ นะครับ มันก็มีลื่นมหากาพย์เฮียเจิดของเราไปลื่นในเกมสำคัญกับเชลซี ก็พลาดแชมป์ในปีนั้น นะครับ สุดท้ายก็มาเป็น JK ที่มาก่อร่างสร้างทีมขึ้นมา แล้วล่าสุดเมื่อคืนนี้ นะครับเขาก็ คือข่าวออกมาช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับ เรียกว่าเป็นbreaking news หรือว่ารายงานตรงกันหมดนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานตรงกันหมดเลยนะครับ ช่วงค่ำ แล้วก็มาสำเร็จเนี่ยในช่วงดึก ของเมืองไทยนะครับ ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ตั้งแต่เช้ามานะครับสื่อไทยก็รายงานกันพึบพับไปหมดแล้วนะครับผมเองก็นั่นแหละครับหาเวลาว่างมาคุยกับเพื่อนๆในฐานะ คนรักลิเวอร์พูลนะครับเรารู้สึกยังไง ประทับใจไม่ประทับใจเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับมาคุยกันตามหัวข้อที่ขึ้นบอกเลยว่า เมื่อบอสจรดปากกานะครับต่อสัญญาออกไปอีก2ปีนะครับสัญญาฉบับเดิมสิ้นสุดปี 2024 ก็ต่อยาวไปถึงปี 2026 ลันลาครับ เด็กของลันลาครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาคุยกันว่าใครจะมาแทน JK นะครับเอาเป๊ปไรเดอร์ไหมปีเตอร์คาเวียตไหม สตีเฟนเจอราร์ดไหมคนโน้นคนนี้คนนั้นไหมนะครับอย่างน้อยเราก็คงจะต้อง หยุดคุยเรื่องนี้กันบ่อย อีก 3-4 ปีแหละนะปี 2024 ก็ค่อยมาคุยกันแล้วกัน 2024 2025 ก็ค่อยมาคุยกันนะครับว่า JK อาจจะมีต่ออีกหรือเปล่านะครับคนที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของสัญญานะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับมันมีข่าวนี้ออกมาในช่วง หลังสงกรานต์เนาะ เครื่องแรงเหมือนหงแดงเลย <laughs> มันมีข่าวนี้ออกมาในช่วงหลังสงกรานต์ ผมก็พูดไปนิดหน่อยว่า ปัจจัยหรือว่าตัวแปรที่ JK จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ย คือครอบครัว นะครับไม่ใช่เรื่องของเงินไม่ใช่เรื่องของเหตุผลอะไรทั้งสิ้นน่ะเรื่องของครอบครัวอย่างเดียวเพราะว่า ตั้งแต่เขาคุมทีมอยู่ในเยอรมันเนี่ยเขาก็ มันมีการตัดสินใจโดยภรรยาของเขาโดยครอบครัวของเขาซึ่ง ถ้าภรรยาหรือครอบครัวของเขา enjoy ที่ลิเวอร์พูล เขาก็มีโอกาสที่จะต่อแล้วเมื่อวานเนี่ยการคุยสัญญามันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนน้ำไหลไปเรื่อยไม่มีอะไรมาขวางไม่มีท่อนซุงไม่มีอะไรมาขวางคือทุกอย่างคุยกันเสร็จนะครับ ตัวแทนของเจ้าของ FSG คุยกับเอเย่นของ JK ก็ราบรื่นในเกม UEFA Champions League กับ BRL เสร็จก็มีการจรดปากกาแถลงข่าว Breaking News Official จบ คือมันเป็นอะไรที่แบบไหลลื่นมากนะครับแม้ว่าจะต่อสัญญาแค่2ปีแต่ก็เป็น2ปีที่มองดูนะครับปีนี้ปี 2022 ก็เท่ากับสัญญาของ JK อยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี 2024 อีก4ปีนะครับเป็น 2026 ว้าวนั่นคือข่าวดีแรกของพวกเราชาว The Kop เท่านั้นยังไม่พอนะครับ JK เขายังมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมในลักษณะที่ เหมือนประมาณไม่ใช่สัมภาษณ์หลังเกมสัมภาษณ์หลังการเซ็นสัญญานะครับพี่ลมกดสวัสดีนะครับ เขาพูดในลักษณะความรู้สึกของเขาที่มีต่อการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับเขารู้สึกว่า มันมีคำพูดมากมายอ่ะมันมีคำพูดมากมายที่เขาจะพูดที่เขาจะอธิบายที่เขาจะพูดถึงการเซ็นสัญญาครั้งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญเขารู้สึกว่ามันมีความพิเศษเหมือนเขาได้รับพร แล้วเขาก็บอกว่าที่นี่คือที่ของฉัน ที่นี่คือที่ของฉันนะครับแล้วสื่อก็ยังเปิดเผยออกมาด้วยว่าภรรยาของ JK เนี่ย เหมือนเขานั่งกินข้าวอ่ะเหมือนผัวเมียนั่งกินข้าวกันแล้วบอกเอ้ยคุณ เราจะไปจากที่นี่จริงๆเหรอ เราจะไปจากลิเวอร์พูลจริงๆเหรอเราจะไปจาก สโมสรที่มีแต่คนรักมีแต่เหมือนครอบครัวอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอ นั่นแหละครับ เมื่อภรรยาถาม JK เขาก็ถามใจตัวเองแล้วเขาก็บอกว่าเขาใช้เวลาไม่นานในการตอบคำถามเหล่านี้ ก็เป็นที่มาของสัญญาฉบับใหม่ก็ถือว่า เป็นข่าวดีว้าวแรกเป็นข่าวดีว้าวแรกที่เรา แฟนลิเวอร์พูลผมว่าไม่มีใครไม่ดีใจนะครับ มีแต่แฟนทีมอื่นอาจจะรู้สึกหมั่นไส้นะ <laughs> แล้วก็ หลังจาก JK เขา จรดปากกาต่อสัญญาตัวเองของตัวเองออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนก็มีการคุยในเรื่องของโปรเจกต์ ในการสร้างอนาคตกับลิเวอร์พูลต่อไปจนถึงปี 2026 เนี่ยก็คือเรื่องของการต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูล ใช้คำว่าต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่สื่อนอกสื่อไทยกำลังเขียนกันตะบี้ตะบันเรื่อง สัญญาของโมซาล่าของ ซาดิโอมาเน่ของโรเบโตฟิมิโนหรือของใครต่อใครนะครับเอาเป็นว่าเน้นเฉพาะ3ประสานแดนหน้า เก่าของเราแล้วกันนะครับซาร่ามาเน่ฟิมิโนเนี่ยกลายเป็นว่า เหมือน JK ต้องการให้สโมสรรั้งทั้ง3คนเอาไว้กับทีมต่อไปเพื่อเป็นเสาหลัก นะครับเพื่อเป็นกำลังหลักเรียกว่าถ้าจะซื้อตัวใหม่เข้ามาอย่างเช่นเดี๋ยว พฤษภานี้อาจจะมีการเปิดตัวฟาบิโอคาวันโยจากฟูแล่มใช่ไหมครับแล้วก็มีข่าวพัวพันกับ นักเตะจากลีกอื่นๆด้วย ลักษณะแบบนี้มันก็หมายถึงว่า JK ต้องการสร้างรากฐานให้มันมั่นคงที่สุดคือตัวเก่ารั้งเอาไว้อยู่นะครับพยายามเติมไฟเข้าไปพยายามให้ มีความกระหายในชัยชนะพยายามไม่ให้ถึงจุดอิ่มตัวเร็ว นะครับกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาโดยวิธีกระตุ้นง่ายๆคือ มันต้องมีความสำเร็จเข้ามาครับมันต้องมีถ้วยรางวัลเข้ามาเล่นดีอย่างเดียวแต่มันไม่มีถ้วยแชมป์มันก็จะเหมือนกับสเปอร์ยุคของมาริซิโอ โปเชติโน่เห็นไหมครับโอ้โหไปจนถึงนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ารอบ8เข้ารอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกแทบทุกปี แต่สุดท้ายมันไปไม่ถึงแชมป์นะครับเคยที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ไปแพ้เลสเตอร์ในช่วงท้ายช่วงโค้งสุดท้าย คือมันเล่นดีแล้วมันไม่มีความสำเร็จเพราะนั้นนักเตะเอ่ยผู้จัดการทีมเอ่ยมันก็จะ มองไม่เห็นอนาคต แต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยพอมันก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาแล้วมันมีความสำเร็จ โอเคแหละอาจจะมีบางปีมันเป็นแชมป์ว่าวอาจจะมีบางปีมันไม่มีความสำเร็จแต่มันก็มีอะไรที่ เป็นสิ่งที่ควรจะจดจำอย่างปีที่แล้วเราแชมป์ว่าวเราอาจจะ พวกเราแฟนเดอะค็อปนะครับถ้าไม่แบบตีอกชกตัวจนเกินไปเนี่ยเราจะเข้าใจบริบทของปีที่แล้วว่าเฮ้ยทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่มีถ้วยรางวัล ก็ลองไปไล่ดูมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะแผงกองหลังลิเวอร์พูลสลับหน้าเล่นเอาพวกดาวรุ่งเอาพวกนักเตะยืมตัวมาซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีคลาสไม่มีคลาสแค่ไหนสุดท้ายลิเวอร์พูลก็กระเสือกกระสนเอาที่3เอาโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ปีที่แล้วแบบ ต้องอาศัยอาริซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูขึ้นไปโหม่งประตูคิดดูแล้วกัน กระเสือกกระสนขนาดนั้นนะเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้อันดับ3มา พอมาปีนี้กำลังหลักเหล่านั้นที่เจ็บ นะครับฟานไดเตียโก้มาติป นะครับ ที่เวียนเข้าเวียนออก สุดท้าย พอมาปีนี้นักเตะเหล่านี้แทบไม่เจ็บเลยเรียกว่าฟิตเต็มถัง JK ก็พยายามบริหารจัดการ นะครับแบ่งกันลงผนวกกับว่าไปเซ็นสัญญาได้อิบราฮิมาโกนาเต้มา โอ้แล้วโกนาเต้ก็ไม่รู้ว่าผีเข้าอะไรนะครับลงเล่นเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยเป็นจุดบอดไม่เคยเป็น จุดอ่อนให้คู่ต่อสู้โจมตีเลยแข็งแกร่งยิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งนะครับอายุก็เพิ่งจะ23-24 เองรุ่นเดียวกับเทรนต์เลยนะครับหรือว่าน่าจะเป็นอนาคตไกลของลิเวอร์พูลเลยแหละถ้าไม่โดนทีมยักษ์ใหญ่ ไม่โดนความฝันในวัยเด็ก ฉกตัวไป <laughs> นะครับเหมือนฟิลิปเป้คูตินโญ่ นั่นแหละครับคือโปรเจกต์ใหญ่ของ JK คือการ ต่อสัญญานักเตะตัวเก่าเอาให้ได้ให้อยู่นานที่สุด นะครับไม่รู้ว่าจะสัญญา2ปี3ปี4ปีก็ดูอยู่ที่ช่วงอายุเพราะนั้น ผมเชื่อว่าสัญญาของโมซาล่านะที่พวกเราแบบทำไมไม่ต่อสักทีไปแน่นอนอะไรยังไงหรือเปล่าอย่าลืมว่าสัญญาของซาล่าเนี่ยนะครับมันจบปี 2023 คือจบอีกปีหน้าเช่นเดียวกับ มาเน่กับฟีมิโน่เพราะนั้น ฟุตบอลจบฤดูกาล ค่อยคุยกันก็ได้ครับผมเห็นผู้สื่อข่าวผมเห็นหลายๆช่องพยายามที่จะบิ้วพยายามที่จะบอกว่าข่าวโน่นข่าวนี่ข่าวนั่นซึ่งมันเป็นไปได้หมดแหละครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่า ในเมื่อสัญญามันไม่ได้จบฤดูกาลนี้สัญญามันจบฤดูกาลหน้า เหลืออีก1ปีเนี่ยนะครับ มันจบฤดูกาลมันก็ยังคุยกันได้ครับมันยังคุยสัญญากันได้แล้วชั่วโมงเนี้ยผมว่าผมแฟนนักเตะลิเวอร์พูลอ่ะมันมีใครที่จะมานึกถึงสัญญาตัวเองไหมครับ ถ้าคุณเป็นมืออาชีพจริงนะไม่มีใครมานึกถึงสัญญาตัวเองหรอกครับมันต้องนึกถึงทีม ทีมกำลังลุ้นแชมป์อยู่เฮ้ย ได้มาแล้ว1เหลืออีก3นะไม่รู้แหละอีก3ถ้วยจะได้ไม่ได้พี่ลงกฎจะขอแบ่งไป <laughs> พี่ลงกฎบอกว่าขอแบ่งหน่อยนะครับอย่างน้อยก็ FA ครับ คือเราไม่รู้ว่าอีก3ถ้วยมันจะได้ไม่ได้แต่นักเตะทุกคนนะครับมันต้องพุ่งสมาธิต้องเอาจิตวิญญาณเอาความกระหายเอาทุกสิ่งทุกอย่างมันลงใน โปรแกรมการแข่งขันทั้ง3ถ้วย ในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะปิดฤดูกาล พอจบฤดูกาลแล้วค่อยมาคุยเรื่องสัญญากันมันก็ไม่สายครับมันไม่สายหรอกนะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องดีๆที่พวกเราชาวเดอะค็อปได้มาในช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้นะครับเรียกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหยิ้มกันหน้าบานเลยขนาดบอลไม่มีแข่งนะครับ <laughs> บอลไม่มีแข่งยิ้มหน้าบานเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งพูดไปเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคม นักข่าวฟุตบอลเนาะ เขาใช้คำว่านักเขียนฟุตบอลก็คือนักข่าวฟุตบอลนะครับนักข่าวสายกีฬาฟุตบอลเขาโหวตให้โมซาล่าห์ได้คะแนนไป 48% นะครับชนะเควินเดอบรอยกับดีแคนไรซ์ของเวสต์แฮม ก็ถือว่า เป็นรางวัลนี้ครั้งที่2ของโมซาล่าห์แล้วนะครับก็ตอนนี้นำเป็นดาวซันโวอยู่ที่22 ประตูหรือ 23 จะไม่ได้ละประมาณนั้นแล้วก็แอสซิสต์เนี่ยก็ รู้สึกจะยิงนำ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปลูกหนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่ยิงเปิดนะครับเปิดแอสซิสต์เปิดบอลให้เพื่อนทำประตูเนี่ยนะครับก็คั่วอยู่เพราะนั้นก็มีโอกาสที่ โมซาล่าห์จะจบฤดูกาลนี้ด้วยการ1เป็นดาวซันโวด้วย2เป็นคนแอสซิสต์เยอะที่สุดในลีกด้วยก็ถามว่ารางวัลนี้เหมาะสมไหม ก็คงจะไม่มีใครเถียงนะปีนี้นะคงไม่มีใครเถียงนะครับก็ดีใจกับโมซาล่าห์รางวัลส่วนตัวเขานะครับหวังว่าจบฤดูกาลเขาจะรีดฟอร์มเก่งนะครับร่วมกับเพื่อนร่วมทีมพาแชมป์มาสู่ลิเวอร์พูลอีกต่อไปนะครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่องข่าวดีๆของลิเวอร์พูลแล้วนะครับเราก็คงต้อง วกกลับมาคุยถึงเรื่องโปรแกรมนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันผมพาเพื่อนๆไปดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก่อนนะครับเอาแมนซิตี้ขึ้นมาดูก่อนเลยจ่าฝูงครับ จ่าฝูงตัวหนังสือเห็นชัดไหม ไม่เป็นไรจางบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนนี้ของผู้ท้าชิงครับ ส่วนนี้ของผู้ท้าชิงครับ ของผู้ท้าชิงของผู้ท้าชิงนะ นี่ ประมาณนี้ อ้าวบัง อย่ามาหน่อย นี่ เห็นไหมครับน่าจะเห็นนะ ฝั่งซ้ายเป็นโปรแกรมของแมนซิตี้นะครับ ชนะวัตฟอร์ดไปแล้ว 5-1 สัปดาห์ที่แล้วแข่งก่อนลิเวอร์พูลนะครับแข่งก่อนลิเวอร์พูลเรียกว่ายิงขู่เลยโอ้โหยิงแบบว่า ไปกดใครมานะครับกาเบรียลเคซุสล่อคนเดียวไป4ดอก ส่วนลิเวอร์พูลลงเล่นทีหลังก็เกือบแย่เพราะว่า 45 นาทีแรกดูเกร็งๆนะครับดูมีความกดดันดูไม่ไหลลื่น แล้วก็ผนวกกับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับ 18 เนื่องจากเบอร์ลี่ชนะก็เลยทำให้งานของลิเวอร์พูลเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกแต่สุดท้ายก็อาศัยความเขี้ยวอาศัยความประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์นะครับเอาตัวรอดมาได้ยิงประตู 2 ลูกในครึ่งหลังจากโรเบอร์สัน แล้วก็ ลุยดิอาสใช่ไหมอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ชนะเอเวอร์ตันมา 2-0 ส่วนสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลจะเล่นพรุ่งนี้นะครับไปเยือนสาริกาดงนิวคาสเซิลทีมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าลุ้นอันดับ 9 แล้วกัน นะครับยกเว้นว่าวูฟแฮมตันฟอร์มห่วยก็ไม่แน่ครับนิวคาสเซิลอาจจะลุ้นถึงอันดับ 8 เพราะคะแนนก็ยังห่างอยู่พอสมควรเหมือนกันในช่วง 4-5 นัดหลังสุด ลิเวอร์พูลไปเยือนนิวคาสเซิลเล่นพรุ่งนี้ครับ 18:30 น.เนี่ยตอนนี้ผมพูดอยู่เนี่ย 6 โมงเย็นนิดๆเพิ่งเคารพธงชาติเสร็จนะครับก็เตรียมตัวที่จะเชียร์ลิเวอร์พูลต่อนะพรุ่งนี้ นะ แล้วก็มีอยู่79 แต้มนะเลขสวยไหมครับ79 แต้มส่วนแมนซิตี้จ่าฝูงครับจะไปเยือนลีดส์เล่นวันเดียวกันครับ เล่นวันเดียวกันแต่ว่าเล่นคู่ดึกเดี๋ยวดูดึกขนาดไหนเล่นเป็นคู่ 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มครึ่งขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งจำเวลาไม่ได้ นะครับ เล่นเป็นคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่ง เล่นเป็นคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งสำหรับ แมนซิตี้จ่าฝูงเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเล่นก่อน3แต้มเท่านั้นที่พวกเราต้องการนะครับ3แต้มเท่านั้นที่พวกเราต้องการถ้าทำได้ลิเวอร์พูลจะขึ้นไปเป็น82คะแนนนำหน้าแมนซิตี้2แต้มนะครับก่อนที่เรือใบสีฟ้าจะลงสนามไปเยือนลีดส์ซึ่งผมก็มองว่าสัปดาห์นี้ก็จบทั้งลิเวอร์พูลจบทั้งแมนซิตี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของอันดับตารางคะแนนคิดว่านะส่วนตัวยังคิดว่าแมนซิตี้น่าจะยังเอาชนะลีดส์ได้ น่าจะยังเอาชนะลีดส์ได้ยกเว้นว่าผลการแข่งขันใน UCL เนี่ยนะครับที่ซิตี้ชนะเรอัลมาดริดมาแค่ลูกเดียว อาจจะรบกวนสภาพจิตใจหรือเปล่าไม่ทราบนะไม่ทราบแต่ก็อันนั้นแหละเดี๋ยวก็มาลุ้นมาแช่งมาเชียร์กันนะครับตามอัตภาพไปแต่โดยส่วนตัวผมยังคิดว่าสัปดาห์นี้ยังไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตารางคะแนนนะครับ ส่วนช่วงต้นเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนะครับนิวคาสเซิลก็ จะบุกไปเยือนแมนซิตี้บ้างหลังจากเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็จะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับสเปอร์ซึ่งถือว่าหนักกว่าเพราะว่าสเปอร์ต้องการคะแนนเพื่อลุ้น top four อยู่นะครับนั่นคือโปรแกรมที่เหลือของฤดูกาลนี้นะในพรีเมียร์ลีกนะครับมา ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน เอามาให้เพื่อนๆดูว่านี่แหละโปรแกรมที่เหลือของทั้งแมนซิตี้ของทั้งลิเวอร์พูลก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ส่วนใครจะ สามารถ แข่งก่อนแล้วโยนความกดดันให้คู่แข่งได้ แล้วก็สร้างโมเมนตัมที่ดีให้กับตัวเองได้ก็อยู่ที่ความนิ่งนะครับอยู่ที่ความนิ่งของนักเตะทั้ง2ทีมแหละเอาเป็นว่าใครนิ่งสุดใครจิตใจแกร่งสุดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงบั้นปลายซึ่งทั้งแฟนแมนซิตี้และแฟนลิเวอร์พูลก็ต่างเชื่อมั่นทีมของตนเองนะครับก็ให้กำลังใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ อ่ะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับก็ไป ทบทวนนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันสักนิดหนึ่งมี รายการสโมสรยุโรปอีก2ถ้วยเล็กนะครับที่ลงทำการแข่งขันไป ทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับยูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกอาเบไลป์ซิกเนี่ยชนะกลาสโกเรนเจอร์สไป 1-0 คู่นี้เนี่ยผมฟันธงให้ไลป์ซิกชนะไป 3-1 นะแต่ไปไปมากลายเป็นว่าเรนเจอร์เองก็ถือว่าเล่นเกมรับได้ดีเพราะนั้นนัด 2 กลับไปเล่นที่บ้านของเรนเจอร์สก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเหมือนกันดูแล้วไลป์ซิกแหม ได้ประตูชัยลูกเดียวจากอังเคลินโยครับน่าจะเป็นอดีตนักเตะของแมนซิตี้ นะครับตัววิงแบ็กเติมเข้ามายิงอย่างสวยเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่น่าเสียดายครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยผมแอบลุ้นให้เวสต์แฮมเข้าชิงนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป1-2นะครับเมื่อคืนนี้แฟรงก์เฟิร์ตบุกมายิงนำก่อนนะครับเวสต์แฮมตีเสมอจากอันโตนิโอแล้วก็ โดนแฟรงก์เฟิร์ตมายิงประตูชัยอีกนะครับก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผ่านบาร์เซโลนามานะครับ ผมฟันธงให้คู่นี้เนี่ยทีแรกนะผมบอกว่าผมฟันธงให้ 2-2 นะครับดูในรูปเกมแล้วมีโอกาสที่จะเสมอเหมือนกัน 2-2 เนี่ย แต่ผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนใจเพราะว่าบอกแล้วว่าแอบเชียร์เวสต์แฮมนะครับให้เข้าชิงก็เลยฟันธงให้เวสต์แฮมชนะ 2-1 กลายเป็นว่าแพ้ 1-2 ซะอย่างนั้น นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนัด 2 ที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตถ้ามอง ในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ผมถือว่าเวสต์แฮมไม่น่าจะกังวลอะไรเยอะนะเพราะว่านัด ของรอบ 8 ทีมอ่ะ ก็เสมอในบ้านของตนเองนะครับแล้วก็บุกไปเอาชนะที่บ้านของโอลิมปิกลียง ชนะทั้งไหลตั้ง 2-0 3-0 มั้งเห็นไหมครับเข้ารอบมาแบบหล่อๆเลยเพราะนั้นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อันดับตารางคะแนนก็อยู่ตั้งอันดับ 9อ่ะ <coughs> นะครับอันดับ 9 ของบุนเดสลีกาเยอรมัน ถ้าเวสต์แฮมเล่น ได้เหมือนเกมที่ไปเยือนลียงก็มีโอกาสที่จะพลิกเข้ารอบนะครับอย่าลืมว่าไม่มีกฎ away goal นะครับไม่มีกฎ away goal เพราะนั้นก็เท่ากับว่าเวสต์แฮมตามหลังแค่ประตูเดียวเหลืออีก90นาทีให้เล่นกันนะครับนั่นคือยูโรปาลีกเนาะ ส่วนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแม่อันนี้เป็นอะไรที่ ก็แอบหวังนะครับเพราะว่ามันมีทีมจากมีทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ลงสนามด้วยนะครับเปิด King Power เจอกับโรม่าเมื่อคืนโดนโรม่ายิงนำก่อนนะครับแล้วก็เลสเตอร์ตีเสมอแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะด้วยนะเลสเตอร์เมื่อคืนนี้มีโอกาสเป็นผู้ชนะด้วยแต่ก็จบสกอร์ไม่ได้ นะครับก็ดูจากโอกาสยิงดูจากอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ถือว่า แฟร์แชร์กันไปนะครับเสมอกันไปเดี๋ยวไปเล่นกันต่อนัดที่2ที่โรมบ้านของโรม่านะครับยังได้ลุ้นอยู่ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ คู่เลสเตอร์กับโรม่าเนี่ยผมฟันธง 1-1 นะอันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมจากเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยทีมอันดับ2จากลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้ผมให้มาร์เซยชนะ 2-1 นะครับฟันธงไปแต่กลายเป็นว่าโอ้โหเฟนูร์ดฟอร์มแรงครับ ยิงนำ 2-0 แต่มาร์เซยก็แรงขึ้นมานะครับพอโดนเฟนูร์ดยิงนำ 2-0 มาร์เซยตีเสมอได้นะครับไล่มา 1-2 แล้วก็ 2-2 ก่อนที่จะมาโดนเฟนูร์ดเจ้าบ้านยิงประตูชัยแพ้ไป 3-2 ก็ยังได้ลุ้นต่อนะครับที่บ้านของตัวเองในเกมนัดต่อไปในช่วงต้นเดือนพฤษภานะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ1คู่ครับเมื่อคืนนี้นะครับทีมอันดับ3เจอกับทีมอันดับ6ก็คือเชลซีครับยกพลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้กลายเป็นว่าในกลุ่มลุ้น top four เนี่ยแมนยูเล่นมากกว่าเพื่อนนะครับเล่นไปแล้วเนี่ย35นัด แล้วเมื่อคืนก็เสมอ 1-1 นะครับ มาร์กอสอลองโซยิงนำให้กับเชลซีก่อนแต่ให้หลังไม่นานคริสเตียโนโรนัลโดครับ ก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวอีกแล้วนะครับยิงตีเสมอให้กับแมนยูแล้วก็จบกันไป 1-1 แบ่งกันไปทีมละ1แต้มเท่ากับว่าแมนยูตอนนี้แข่งไป35นัดมี55แต้มนะครับ ตามหลังอาร์เซนอลทีม top four ไปแล้วเนี่ย5แต้มแถมแข่งมากกว่า2นัด โอ้โหต้องบอกว่า ก็อย่างที่แฟนแมนยูหลายคนเข้าใจนั่นแหละครับคือม้วนเสือไม่ต้องลุ้น top four แล้วปีนี้นะครับ ดิ่งให้มันดำดิ่งก็ให้มันดำดิ่งไปถึงที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็มาฟอร์มทีมกันใหม่ภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับ ส่วนเชลซีเสมอก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับเพราะว่าในลีกนี้ก็ลอยๆเท่ากับแข่งไปแล้ว33นัดเท่ากับอาร์เซนอล นะครับแล้วก็มีคะแนนนำหน้าปืนใหญ่อยู่6คะแนน6คะแนนกับจำนวนนัดอีก5นัด คิดว่าถ้าเชลซีไม่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง ไม่เล่นชิลจนเกินไปใจสมาธิอาจจะไปมุ่งกับเกม นัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับลิเวอร์พูลอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้นักเตะเสียสมาธิถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ก็ไม่แน่ครับก็อาจจะแอบเสียวอันดับ3ให้กับอาร์เซนอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูครับอาร์เซนอลเกมก็โปรแกรมก็ไม่ใช่ง่าย นะครับก็เชื่อว่าเชลซียังไงก็ติด top four อยู่แล้วชัวร์ๆนะครับจะอันดับ3อันดับ4ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็น่าจะได้ นะครับปล่อยให้พวกอาร์เซนอล กับสเปอร์เนี่ยไปแย่งอันดับ4กันเองแล้วกันนะครับส่วนแมนยูผมว่าน่าจะเข็นขึ้นยากแล้วแหละเพราะว่าเหลืออีก3นัด แมนยูเหลืออีก3นัดนะครับแต่สเปอร์กับอาร์เซนอลเหลืออีก5นัดรวมถึงเชลซีด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อ นะส่วน <coughs> พูดถึงเชลซีแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ก็ อันโตนิโอโรดริเกอร์นะครับก็เหมือนจะมีการตกลงสัญญา แบบปากเปล่ากับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วก็รอ เซ็นสัญญาแล้วก็เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการนะครับที่คิดว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงทั้งเรื่องของจำนวนเงินทั้งเรื่องของ สัญญาแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาอยากได้นะครับคือเรียกร้องกับเชลซีแล้วเชลซีให้ไม่ได้ก็ต้องไปแล้วไปอยู่กับมาดริดก็น่าจะ น่าจะเป็นการยกระดับอัปเกรดของตัวเองนะครับทั้งเรื่องของค่าจ้างค่าเหนื่อยทั้งเรื่องของการได้เป็นนักเตะ ภายใต้ราชันชุดขาวนะก็แสดงความ ดีใจล่วงหน้าส่วนเชลซีก็สู้ต่อไปนะครับยังไงก็ต้องดิ้นรนหาเจ้าของสโมสรคนใหม่นะครับไม่รู้ว่าโทษแบนที่ห้ามซื้อนักเตะใหม่นี่จะกระทบกับเชลซีขนาดไหนนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะสุดท้ายท้ายสุดครับทิ้งท้ายก็ฝากเอาไปด้วยนะครับกับนี่แหละครับผลิตภัณฑ์ของเรานะช่วงนี้ต้องบอกว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนลูกหนังทุกท่านด้วยนะครับ กับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับก็ฝากไว้ด้วยเพียงแค่ก้อนละ29 บาทเท่านั้นนะครับเพียงแค่ก้อนละ29 บาทเท่านั้นแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ เรื่องของตรีชดานะครับนี่นะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องของรักแร้ดำตุ่มหนังไก่มีกลิ่นตัวศอกดำเข่าดำนะครับตาตุ่มดำด้านต่างๆนะครับ ก็ราคาก็ตามที่แจ้งบนหน้าจอเลยนะครับสนใจก็ติดต่อตัวแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทดลองไปซื้อเองหรืออยากจะร่วมทำธุรกิจกับเราที่บ้านง่ายๆไม่ต้องไปออกหน้าโรงหน้าร้านอะไรนะครับ 0929707118 นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นของ ช่องพ่ออุ้ม Football Life โดยตรงนะครับสนใจก็ติดต่อแอดมินได้โดยตรงสำหรับชามัตเตนะครับมีส่วนผสมของชา3ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นชาโยบามาเตจากอเมริกาใต้นะครับมัทฉะญี่ปุ่นอูหลงของจีนเหมาะกับท่านที่กำลังควบคุม น้ำหนักลดความอ้วนนะครับต้องการ พลังเผาผลาญลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับต่างๆเหล่านี้ก็ฝากเอาไปด้วยนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0809453874 ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ1กล่อง250 บาทก็จัดโปรไปเลยเพียวๆ189 บาทเท่านั้นนะครับเอาก็เอาฝากไว้ด้วยทั้ง 2-3 รายการนะครับวันนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันกับช่วงฟันธงใส่สกอร์และช่วงพากย์เสียงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้งคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์เจอกันแบบยาวๆจวดๆมันๆตามภาษาคนรักฟุตบอลเช่นกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ